สวัสดีค่ะ ยอดนักสร้างบารมีวัดพระธรรมกายประเทศญี่ปุ่นทุกท่าน วันนี้มีภาพข่าวงานบุญ ณ วัดพระธรรมกายโทชิหงิ ในวันครบรอบ 127 ปี พระมงคลเทพมุนีมานำเสนอค่ะ ส่วนภาพงานจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามชมกันค่ะ
ท่านให้
วันจันทร์ที่ 10 ตุลาคม เนื่องด้วยวันครบรอบ 127 ปี พระมงคลเทพมุนีภาคเช้าณวัดพระธรรมกายโทชิหงิได้จัดพิธีใส่บาตรแด่คณะสงฆ์จำนวน 3 รูป โดยผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือกัลยาณมิตรจุฑาภรณ์โคมิเนะและกัลยาณมิตรจุฑาทิพย์วาตานาเบ้ คณะสงฆ์ให้พรและรับบิณฑบาตที่สาธุชนต่างน้อมนำมาถวายด้วยความปราณีตยังความปลื้มปิติใจให้บังเกิดขึ้นในใจของมหาชนทั้งหลายเป็นอย่างยิ่ง หลังจากที่ได้ใส่บาตรแด่คณะสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สาธุชนผู้มีบุญทั้งหลายจึงได้มาร่วมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ณหอฉันคุณยายอาจารย์ เพื่อให้บุญนี้จะทำให้เรามีกำลังเรี่ยวแรงในการสร้างบารมีไปอีกนานเท่านานค่ะ เวลา 12:30 น.ปฏิบัติธรรมทำใจหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่ 7 จุดสร้างบุญละเอียดให้กับตัวเราเองตามรอยมหาปูชนียาจารย์คือพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีหลวงปู่ของเราที่ท่านได้นำวิชาที่แท้จริงของการเกิดมาเป็นมนุษย์ให้เราได้ปฏิบัติ และสามารถเข้าถึงได้จริงเพื่อให้บุญนี้จะทำให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้ค่ะ ในวันสำคัญของมหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารครบรอบ 127 ปีหลานหลวงปู่ทุกท่านจึงไม่พลาดบุญใหญ่ทั้งสร้างมหาทานบารมีและปฏิบัติบูชาหลานหลวงปู่วัดพระธรรมกายโทชิหงิจึงถือโอกาสในวันนี้ถวายปิดกองกฐินธรรมชัยและอีกหลายท่านก็เปิดกองกฐินต่อเพื่อจะได้สั่งสมมหาทานบารมีติดตามมหาปูชนียาจารย์ไปทุกภพทุกชาติ
คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่
คณะสงฆ์ให้พรและแสดงธรรมเรื่องความสำคัญของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ได้ถือกำเนิดมาในโลกนี้ซึ่งเป็นบุญญาอย่างยิ่งที่เราทั้งหลายได้เข้ามาร่วมสร้างบารมีกับท่านต่อจากนั้นพระอาจารย์คุณัตสุทธิคุโนได้แสดงธรรมเรื่องความสำคัญของทรัพย์ที่ได้มากับบุญที่จะเป็นของเราทำให้เกิดมหาปิติในใจของสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมงานบุญครบรอบ 127 ปีพระมงคลเทพมุนีในครั้งนี้ค่ะ
ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยน
พิธีรับพระของขวัญที่จะเข้าร่วมพิธีอัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่ทองคำสำหรับท่านเจ้าภาพที่ปิดกองกฐินธรรมชัยและเปิดกองบุญกฐินใหม่ทุกท่านจะได้รับองค์หลวงปู่แก้วใส องค์หลวงปู่ทองคำและองค์หลวงปู่แก้วใสองค์เล็ก
อาถา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีว
พิธีบูชาพุทธบรมสารีริกธาตุสุวรรณรัตนเจดีย์ในภาคค่ำคือการจุดเทียนประทีปแสงสว่างถวายดอกไม้ของหอมแด่พระบรมสารีริกธาตุซึ่งเปรียบประดุจพระพุทธองค์ได้ให้แสงสว่างเกิดขึ้นมาบนโลกแห่งนี้และเพื่อแสงแห่งธรรมที่จะนำพาชีวิตไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างปลอดภัยค่ะขอน้อมนำบุญนี้มาฝากลูกพระธรรมในประเทศญี่ปุ่นทุกท่านนะคะ พิธีอัญเชิญรูปเหมือนทองคำพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีพระผู้ปราบมารณวัดพระธรรมกายโทชิหงิ หลังจากที่ได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญและกลั่นใจให้ใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วสาธุชนหลานหลวงปู่ทุกท่านได้อัญเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่แก้วใส องค์หลวงปู่ทองคำและองค์หลวงปู่แก้วใสองค์เล็ก สาธุชนผู้ร่วมงานถือสายสิญจน์สายสมบัติจากองค์รูปเหมือนหลวงปู่ทองคำพร้อมทั้งเวียนประทักษิณและสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีไปพร้อมกัน หลังจากที่สาธุชนผู้มีบุญทุกท่านได้สั่งสมบุญใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกท่านได้ถ่ายภาพหมู่เป็นภาพประวัติศาสตร์ชีวิตที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย พบมหาปูชนียาจารย์ และได้พบผู้มีบุญทุกท่าน และได้รับสายสิญจน์ที่ได้อัญเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่ในครั้งนี้ เป็นของที่ระลึกในวันงานครบรอบ 127 ปี พระมงคลเทพมุนี ณ วัดพระธรรมกายโทชิหงิค่ะ ภาพงานบุญครบรอบ 127 ปี พระมงคลเทพมุนี พระผู้ปราบมาร ณ วัดพระธรรมกายโทชิหงิ ในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีลูกหลานหลวงปู่ทุกท่านมาร่วมสั่งสมบุญ ดังนั้นก็ขอกราบอนุโมทนาบุญกับหลานหลวงปู่ ลูกหลวงพ่อ หลานคุณยาย วัดพระธรรมกายประเทศญี่ปุ่นทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกพระธรรม ทุกท่านแล้วก็หลานหลวงปู่หลานคุณยายลูกหลวงพ่อ วันนี้วันเกิดหลวงปู่ ครบ127ค่ะ ก็มาทำบุญกฐินก็ปลื้มมากๆค่ะ แล้วก็วัดโตชิงิก็จะทอดกฐินวันที่30ตุลาค่ะ ขอให้ มากันเยอะๆนะคะ แล้วก็ ปลื้มมากแบบพูดไม่จะไม่ออกปลื้มมากค่ะรู้สึกปลื้มมากจริงๆค่ะ
วันนี้ปลื้มค่ะปลื้มตั้งแต่ก่อน 2-3 วันที่ผ่านมาตั้งแต่เรารู้ว่าจะถึงวันหลวงปู่วันนี้นะคะ ก็ปลื้มมาทุกวันทุกวันวันนี้ พิเศษสุดค่ะ
วันนี้มีความรู้สึกว่าตั้งแต่เช้ารอบเช้า รับบุญมาตลอดรู้สึกปลื้มแล้วก็ตื่นเต้นยอมรับว่าตื่นเต้นนะตั้งแต่เข้าวัดมา ครบ3 ปีแล้วนะ3 ปีฝ่าแล้ว แบบ ดีใจดีใจจนพูดไม่ออก แต่ก็ไม่เคยตกบุญของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเลยนะทำทุกบุญ แล้วก็ทำด้วย แบบทำด้วยความปลื้มแล้วทำด้วย เพราะว่า เชื่อมั่นในบุญยอมรับว่าดีใจตื่นเต้น
วันนี้เป็นปลื้มมากวันคล้ายวันเกิดหลวงปู่ดิฉันได้ทำกฐิน รู้สึกดีใจมากอยากให้ทุกคนมาร่วมกันทำและจะรู้ว่าปลื้มเป็นยังไง
ได้มาทำบุญปลื้มทุกๆบุญในวันนี้เลยค่ะ ก็เป็น ลูกศิษย์หลวงปู่ มาแล้วก็ช่วยทำกฐินมาตลอด ทำทุกครั้งก็ปลื้มทุกครั้ง และอยากชวน ลูกพระธรรมทุกๆท่านเข้ามาช่วยกันทำกฐินหลวงปู่ให้สำเร็จนะคะ
วันนี้เป็นปลื้มที่สุดเลยค่ะ เพราะวันนี้งานหลวงปู่นะคะ ทุกคนมาในงานมีความสุข ได้มาทำบุญในวันนี้ ขอให้ทุกคนมาในงานกฐินนะคะ วันที่ 30 นี้มีงานเปิดร้านด้วย
1週間仕事をして、日曜日このタイの栃木別院玉川寺院に来て、托発をして、瞑想をして、何か1週間の始まり終わりを感じるような感じで毎週来てます。
ขอเจริญพรยอดผู้นำบุญมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ประเทศวัดพระธรรมกายประเทศญี่ปุ่นทุกท่าน ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 ตุลาพุทธศักราช 2554 เป็นวันคล้ายวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงปู่ครบรอบ 127 ปี ซึ่งเราลูกหลานศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยก็ได้มา บูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่กัน ทั้งการปฏิบัติบูชาการสั่งสมวัตถุทาน นะ เพราะว่าผลบุญนี้เป็นบุญใหญ่ ในวัดพระธรรมกายโทชิหงิเองก็ได้จัดงานตั้งแต่เช้าพิธีตักบาตรถวายภัตตาหาร ปฏิบัติธรรม หลายท่านก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีก็ได้มา ทั้งปิดและเปิดกองกฐินใหม่ นะเพื่อจะได้ติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรม เพราะว่าการที่จะพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้บังเกิดขึ้นมาบนโลกนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยาก นะและสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้ค้นพบก็คือวิชาธรรมกาย แค่คำว่าสัมมาอรหังแค่เพียงไม่กี่คำเนี่ย นะสัมมาอรหังสัมมาอรหังก็สามารถที่ทำให้ลูกๆทุกคนเนี่ยเข้าสู่ สุคติภูมิได้อย่างง่ายดายดังนั้นทุกคนทุกท่านที่มาสั่งสมบุญกันในวันนี้ก็ต่างล้วนปิติใจกันดีว่าสายบุญตรงนี้แหละที่จะทำให้เราเชื่อมกับพระเดชพระคุณหลวงปู่และติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปทุกภพทุกชาติ หลังจากที่เราถวายปัจจัยบูชาธรรมเรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงภาคค่ำก็ได้มีพิธี จุดเทียนบูชาพุทธบรมสารีริกธาตุสุวรรณรัตนเจดีย์หลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่พิธีอัญเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่ ลูกเหมือนทองคำ ทุกคนก็ต่างมีความปลื้มปิติใจ บางท่านก็ได้ถือสายศีล นะอัญเชิญ พระเดชพระคุณหลวงปู่ ทุกคนเนี่ยก็คิดว่าโอ้โหเนี่ยเป็นสายสมบัติที่จะติดตามตัวไปสายสมบัติจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่จะหลั่งไหลมาสู่ตัวเราแล้วก็สายนี้แหละที่จะเชื่อมโยงกับเรากับพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยไปทุกภพทุกชาติ บางท่านก็ได้อัญเชิญนะรูปหล่อแก้ว นะพระเดชพระคุณหลวงปู่ นะเป็นแก้วใสสวยงามเลยบางท่านก็เป็นหลวงปู่ทองคำนะบางท่านก็เป็นหลวงปู่แก้วใสองค์เล็กทุกท่านเนี่ยต่างมีความปลื้มปิติใจ นะท่านที่ได้อัญเชิญพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ยก็คิดว่าโอ้โหเราได้อัญเชิญต้นสมบัตินะเราได้อัญเชิญบุคคลยุคต้นวิชาที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้โดยง่าย นะดังนั้นภาพงานที่บังเกิดขึ้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นภาพงานที่สวยงาม นะไม่ได้บังเกิดขึ้นด้วยยากเลยเพราะว่าคนดีเนี่ยทำความดีง่ายอยู่แล้ว แล้วความดีเนี่ยก็จะติดตามลูกพระธรรมทุกคนนะลูกหลานหลวงปู่ทุกท่านเนี่ยไปถึงที่สุดแห่งธรรมในวันนี้หลวงพี่ก็คงต้องขออนุโมทนาบุญกับมหาเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่านและผู้ที่ปรารถนาจะติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมทุกท่านเจริญพร